ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีสิงห์ทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ ประจำปักหลังเนาะ 16 เมษาถึง 30 เมษายนนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์นั้น ในช่วงนี้นั้นจะเป็นอย่างไรกันนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะได้ Ten of Pentacles นะคะ Four of Cups The Strength แล้วก็ The Wheel of Fortune นะคะ Page of Cups นะในความรู้สึกในความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้มีความสุขดีนะ ไม่ต้องกังวลไม่ต้องเป็นห่วงอะไรนะคะ ในช่วงนี้นะมีความรู้สึกดี ความสัมพันธ์ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวรอบกายของคุณดีไปหมดนะคะ แล้วคุณกำลังจะได้โชคลาภด้วยนะ ไม่ว่าจะความสัมพันธ์ในความรักการงานการเงินของคุณนั้น เป็นไปในทิศทางที่ลื่นไหล เป็นในทิศทางที่ดี ไม่ได้ขัดสน ไม่ได้ต้องมากุมขมับหรือต้องทุกข์ใจอะไรนะคะ ในตรงนี้เนาะ แต่เพียงแค่ว่าคุณนั้นยังไม่รู้ว่าคุณนั้น จะต้องปรับปรุงตัวไปในทิศทางใดด้วย เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นดูดีและ perfect อยู่แล้ว แต่ด้วย ตัวตนของคุณแล้วคุณเป็น ชาวสิงห์ ธาตุไฟ คุณจะมีความกระตือรือร้นอยากจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองตลอดเวลา กระตือรือร้นอยากทำนู่นนี่นั่นตลอดเวลานะคะ อยากจะคิด อยากจะสร้างสรรค์ อยากจะประดิษฐ์ ทุกสิ่งทุกอย่างนะ คุณมีความที่แบบ อยากจะทำ แต่เนื่องจากว่าในช่วงนี้ทุกสิ่งทุกอย่างคุณนั้นเพียบพร้อมไปหมดแล้ว เพียบพร้อมดีหมดทุกอย่าง เงินก็มีงานก็ดี นะคะ ทุกสิ่งก็มา ความรักทุกสิ่งก็มี แต่ในบางคู่บางท่านในบางกรณีนะ คุณอาจจะดีมีเพียบพร้อม แต่ว่าความรักไม่มีนะคะ ตอนนี้เป็นโสดนะ แล้วก็ ในบางเคสบางกรณีน่ะ โสดมานานด้วยนะ ในตอนนี้ คือคิดที่อยากจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามา แต่ไม่มีใครเข้ามา ต่อให้มีใครเข้ามา คุณก็ไม่ได้เลือกเขา นะคะ ในช่วงนี้ แต่ว่าจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามา ทำให้คุณนั้นตื่นเต้น ตื่นตาตื่นใจ และก็สนใจ นั่นคืออะไรเรามาดูกันนะคะ ในเคสในบางกรณี ซึ่งชาวราศีสิงห์มักจะมีความพิเศษอยู่เสมอ ซึ่ง หมอสับไพ่หมอก็ยังตกใจ ว่าหมอสับไพ่พยายามที่จะ โฟกัสอยู่ที่5ใบ แต่ทำไมได้7ใบนะคะ ในตรงนี้นะ ออกมาแบบงงๆนะ ไพ่ซ้อนกันออกมาแอบออกมาด้วยนะ คือไม่ได้ตั้งใจให้ออกมา คือทางนี้นะคะสำหรับผู้ที่มีคู่นะ ได้ Queen of Pentacles แล้วก็ The Fool The Magician Page of Cups และ The Strength และไพ่ส่วนที่ออกมาเพิ่มเสริมเติม อีก2ใบก็คือ Six of Wands Queen of Cups นะคะในตรงนี้นะ แต่ เท่าที่หมอสังเกตก็คือ อีก2ใบ ที่ออกมาพยายามที่จะมาสื่อสารกับเราเนี่ย คือเขาพยายามที่จะมาสื่อสารสำหรับคนโสด นะคะ แต่ก่อนอื่นหมอจะอ่านสำหรับคนมีคู่ก่อนนะ 5ใบแรกก่อนนะ ก็คือ คนที่มีคู่นะ เขาคนนี้เขาเป็นคนสวย เขาเป็นคนมีเสน่ห์ ไพ่อาจจะสลับกันก็ได้นะ เขาเป็นคนสวย เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ เขาเป็นคนที่รักอิสระ เขามีโลกส่วนตัวสูง ซึ่งเขาก็รู้ดีนะคะว่าตัวเขาเองนั้นมีโลกส่วนตัวสูง ซึ่งเขาก็ หักห้ามใจไม่ได้ ปรับปรุงตัวเอง เปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้ แต่เขาก็พยายามนะคะ พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงเพื่อคุณ แต่เขา ดูเหมือนกับว่า ยิ่งปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งไม่ใช่ตัวเขา ยิ่งทำอย่างไรก็ดูเหมือนกับว่าจะยิ่งขัดขัด เหมือนกับประมาณมีความรู้สึกเหมือนกับว่า คนที่ ไม่เคยบอกรัก อยู่ๆมาบอกรัก ก็เหมือนกับจะขัดขัดปากแล้วก็อายๆตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะ นี่ก็เหมือนกันนะคะ มีความรู้สึกประมาณนั้นเลยนะ ที่แบบว่าตัวเองเคยทำแบบนี้แล้วอยู่ๆไปทำหวาน จากแข็งๆไปทำหวาน ไปทำอ่อนหวาน จากที่นั่งขัดสมาธิไปนั่งพับเพียบ ทำในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำนะคะ ก็เลยจะดูแบบขัดๆ เก้ๆกังๆอะไรไปประมาณหนึ่ง ตรงนี้นะ เขาก็เลยดูเหมือนกับว่า เขาจะไม่ทำ ถ้าเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองขนาดนั้นนะคะ เขาจะไม่ทำ เขาจะไม่ยอมทำขนาดนั้น ซึ่งเขาเองเขาเคยแอบไปทดลองตนเองแล้วนะคะ ซึ่งเขาทดลองแล้ว เขารู้แล้วว่าเขานั้นไม่สามารถที่จะทำได้ ไม่สามารถที่จะทำในบททดสอบนี้ได้ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบในความสัมพันธ์ก็คือประมาณว่า คุณต้องการอยากจะให้เขานั้นเป็นผู้หญิงที่อ่อนหวาน หรืออ่อนโยน หรือ ทำตัวในรูปแบบที่คุณนั้นต้องการ ซึ่งเขาไม่สามารถที่จะทำในสิ่งที่คุณนั้นต้องการได้ นั่นเอง แต่จะบอกได้ว่า สิ่งที่คุณขอไปเนี่ย ไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากให้นะคะ เขาอยากให้ แต่เขาทำให้ไม่ได้นะคะ เขา คือไม่ใช่แนวที่ถนัดสำหรับเขา ซึ่งเขาเองเขาก็อยากจะให้คุณนั้นเข้าใจเขาด้วยในมุมนี้นะคะ ส่วนในฝั่งของคนมีคู่นะ แต่เขาเองเขาก็เป็นคนเก่งนะ เก่งทั้งการงาน เก่งทั้งด้านการ ความคิดการเสนอความคิดอะไรต่างๆนานาเขาเป็นผู้นำนะในตรงนี้เนาะ เขาอาจจะเป็นคนธาตุเดียวกับคุณก็เป็นได้นะมี The Strength ออกมามีชาวธาตุไฟขึ้นมาด้วยนะ เป็นผู้นำ อาจจะ ขัดกัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กำลัง งัดข้อกันหรือเปล่าคะกำลังงัดข้อกันอยู่หรือเปล่า แบบคุณไม่ยอมเขาไม่ยอมคุณเก่งเขาเก่งแข็งกับแข็งมาเจอกันอะไรประมาณนี้ก็เป็นได้นะ แบบไม่ยอมกันงัดข้อกันนะ และส่วนในฝั่งที่2ใบเสริม2ใบพิเศษเนี่ยออกมานะคะ คือเธอออกมาแบบแอบๆนะ Six of Wands แล้วก็ Queen of Cups ได้ออกมาบ่งบอกในกรณีที่ในความหมายในเชิงคนโสด บ่งบอกว่าคนโสดเนี่ย เหมือนก่อนหน้านี้คุณอะได้เจอกับความเจ็บปวดมาก่อนก่อนที่คุณจะมาโสดนะคะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะ มีคู่ มีใครสักคนหนึ่งเข้ามา และก็ในปักหลัง 16-30 เนี่ย คุณได้มีสถานะโสดเนื่องจากว่าแต่ก่อนเนี่ย คุณเคยมีคู่มาก่อน ก่อนที่คุณจะมาอยู่แล้วก็มารับมอบสถานะโสดตรงนี้ นะ คุณเจ็บ และคุณก็คิดว่าคุณเองคุณเป็นคนเจ็บและจำ คุณก็เลยทำตัวเองให้เหมือนกับว่าอยู่ตัวคนเดียวให้ได้นะคะพยายามที่จะอยู่กับตัวคนเดียว นะคะเพราะว่าตอนนี้คนที่เคยมีคู่และเจ็บหนักนะคะมาอยู่ในสถานะโสดเนี่ย ความคิด ความรู้สึก ของคุณนะคะชาวโสด คุณจะ รู้สึกเหมือนกับว่า คุณอยู่คนเดียวดีกว่า ไม่มีใครก็ได้อยู่คนเดียวดีกว่า อยู่คนเดียวแล้วสบายใจคือพูดง่ายๆว่ามีความสุขในการที่จะอยู่ด้วยตัวของคุณเองนะคะ อยู่แบบโสดๆเดี่ยวๆเลยจะมีความสุขซะมากกว่าไม่จำเป็นต้องไปรับผิดชอบอะไรด้วยซ้ำในความคิดของคุณในแบบนี้นะ ในชาวโสดนะคนโสดมีความสุขกับตนเองส่วนคนมีคู่ก็ กำลังจะควบคุมและ control คนรักของคุณ แต่ก็โดนเขางัดข้อซะงั้นนะคะก็เลยเหมือนกับว่า ขัดจิตขัดใจ นอยๆกันไปอะไรอย่างนี้นะคะ แต่โดยรวมๆแล้วก็คือดีนะคะ ในตรงนี้ ก็คือสรุปว่ามีความพารานอยอยู่ในนี้ แต่ว่าองค์รวมแล้วก็คือมีความสุขอย่างเต็มเปี่ยมนะคะ ถ้าความสุขของคุณเต็ม10ให้9นะคะ เพราะว่า 1% นี่คือความน้อยใจแล้วก็ ความแบบผิดหวังเล็กๆแค่นั้นนะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ของคุณจะเป็นยังไงกันบ้างนะ แนวโน้มความสัมพันธ์ แนวโน้มความสัมพันธ์ในตรงนี้จะตีได้ทั้งคนมีคู่แล้วก็คนโสดได้นะ เพราะว่าจะออกแนวแนวเดียวกันนะคะ ได้ The Chariot Nine of Cups Two of Cups นะคะ แล้วก็ Ace of Wands Page of Pentacles นะคะ ในตรงนี้เนาะ คือคุณเหมือนกับว่า ในบางคู่บางท่านในบางกรณีนะ คุณอาจจะได้มี การแต่งงาน คือได้จัดงานเฉลิมฉลอง คือ ประสบความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งของในความสัมพันธ์นี้นะ แล้วคุณก็กำลังที่จะได้เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้น ที่จะเรียนรู้ ในสิ่งต่างๆที่เรากำลังจะดำเนินเดินหน้าต่อไป คือพูดง่ายๆว่า ในขณะนี้คุณกำลังคบกันอยู่ และคุณก็ได้แต่งงาน และคุณก็จำเป็นที่ต้องไปเรียนรู้อีก step level หนึ่งก็คือว่าหลังแต่งงานเนี้ยคุณจะต้องเรียนรู้กับการที่จะอยู่ด้วยกัน เรียนรู้ในการที่จะมี การเป็นครอบครัวนะคะ ในตรงนี้เนาะ หรือในบางเคสในบางกรณีบางท่านนะคะ ได้ Knight of Cups เนี่ยบ่งบอกได้ว่าคุณกำลังก้าวขั้นไปสู่ขั้นที่กำลังจะมีบุตรนั่นเองนะ และ Two of Cups เนี่ย บ่งบอกได้ว่าคุณกำลังจะเผชิญกับปัญหาในบางสิ่งบางอย่างที่คุณนั้นอาจจะ ไม่เคยเจอมาก่อน คุณอาจจะยังหาทางแก้ไขไม่ได้ คุณอาจจะพบเจอกับ สถานะที่คุณกำลังสับสนว่าคุณนั้นจะทำอะไรยังไงดี อย่างเช่นยกตัวอย่างเช่น ถ้า คุณเป็นผู้ชายเข้ามาฟัง คุณอาจกำลังจะเจอสถานะที่แบบว่าคุณมีความสุขอย่างเต็มเปี่ยม และภรรยาของคุณกำลังตั้งครรภ์ และคุณจะทำยังไงดีเพื่อที่จะซื้อของไปบำรุงภรรยาของคุณ อาจจะมีความสับสนกังวลใจหรือมีปัญหาในรูปแบบนี้เข้ามาก็ได้ หรืออาจจะมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณนั้นจำเป็นจะต้องใช้ความคิดและจำเป็นที่ต้องตัดสินใจ นะคะ แล้วก็ Ace of Wands ขึ้นมาคือว่า คือจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ คือคุณจะได้รับสิ่งใหม่ๆ สถานะใหม่ๆ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ รวมถึงการมีโชคลาภ การเสี่ยงโชค อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ในตรงนี้เนาะ แต่โดยองค์รวมๆแล้วคือ ความหมายก็คือว่าคุณมีความสุข คุณได้รับสิ่งเหล่านี้คือสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดนี้มานะคะ คุณเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข สุข ที่นี้คือสุขแบบน้อยคนที่จะได้พบที่จะได้เจอ คือหายใจได้อย่างแบบโล่งท้องเต็มปอดออกมาแบบอย่างสดชื่น นะคะ ในตรงนี้คือพูดอะไรออกมาก็คือสบายใจนะคะ ในตรงนี้ไม่มีอะไรติดขัด คือตรงนี้หันซ้ายก็ดี หันขวาก็ดี แม้กระทั่งแหงนหน้ามองลงมาก็ยังดีนะคะ ในตรงนี้คือความสัมพันธ์ของคุณแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างดี นะคะ บางคู่บางท่านบางเคสอาจจะมีบุตรเข้ามาร่วม คุณอาจจะมีความสุขและดีใจ กำลังแบบ ยินดีกับการที่มีบุตรอะไรตรงนี้อยู่ด้วยนะ แล้วก็คิดว่าฉันจะต้องทำยังไงดี ฉันกำลังมีลูกแล้ว ฉันต้องรับมือยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ แบบคิดสับสนในแง่ดี นะคะ ไม่ได้คิดแบบในแง่ลบที่ขุ่นมัวอะไรประมาณนั้นนะ แล้วเรามาดูคำแนะนำของโซลแห่งจิตวิญญาณนะคะ ว่าโซลแห่งจิตวิญญาณนั้นกำลังจะบอกอะไรนะ Soul Love นะคะ แล้วก็ meditation ในตรงนี้โฟกัสนะคะ คือเขาบอกว่า ให้คุณนั้นโฟกัสอยู่กับความรักนะ แล้วก็ meditation นะ ในตรงนี้นะ เขากำลังจะมาบอกว่าให้คุณนั้น ตั้งสมาธินะ เนื่องจากว่าคุณนั้นอาจจะมีความสุขแล้วก็ตื่นเต้น ในความสัมพันธ์ แล้วก็ในบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังได้พบเจอในสิ่งใหม่ๆนี้ ให้คุณนั้น โฟกัสอยู่กับความรักนั่นแหละ แต่เพียงแค่ว่ามีสมาธิในความสัมพันธ์นี้นิดนึงนะ อย่าไปตื่นเต้นหรืออย่าไปแบบ จนไม่มีสมาธินะคะ ไป แล้วเรามาดูกันนะคะว่า Romance Angel กำลังจะบอกอะไรเนาะ Separation นะ แล้วก็ Let go of control issue. Pay attention to the red flags นะคะ คือพูดง่ายๆว่าสิ่งที่คุณนั้นได้พบสิ่งที่คุณนั้นได้เจอนะ เป็นสิ่งที่คุณนั้นเฝ้าฝันรอคอยแล้วก็ภาวนา อธิษฐานที่อยากจะได้เจอในตรงนี้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่คุณนั้นจะได้เจอนั้นอาจจะไม่เหมือนใคร ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเคยทุกข์มาก่อน เคยเจ็บมาก่อน เคยผ่านมรสุมหรืออะไรมาก่อนนะคะ แต่ณเวลานี้ปักหลังนี้ 16-30 เนี้ย คุณมีความสุขนะ แต่ความสุขของคุณที่ได้มาเนี้ยอาจจะแตกต่างจากคนอื่นไปสักเล็กน้อยนะ แล้วก็บางสิ่งบางอย่างที่เคยถูกปิดบัง ยังไม่ถูกเปิดเผย หรือสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่คุณอาจจะต้องการอยากจะรู้ในตรงนี้นะ กำลังจะถูกเปิดเผยนะคะ ตอนนี้นะคะ ความลับที่มีอยู่นี้กำลังจะถูกเปิดเผย คุณจะได้รับรู้ได้นะคะ เพราะว่าจะมีสัญญาณบางสิ่งบางอย่างมาเตือนคุณในตรงนี้นะ ชาวราศีสิงห์ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ คุณมีความสุขมากในปักนี้ จงกอบโกยความสุขนี้เอาไว้นะคะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้นะว่าความสุขนี้จะอยู่กับเราได้นานเพียงแค่ไหนนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ